โอ้ยอิจฉาพวกที่เขาบ้าง
ได้มาขี่จักรยานตรงนี้นะหม่องเนอะเนอะ
จ้า
เออ เรานั่งรถไฟมาแล้วที่นั่งแล้วก็มาขี่ตรงนี้
โอ้ยแค่บาเดนไนเซก็คงก่อน
นี่นี่ไงดูสิเนี่ยสวย
อืม
เนี่ย
ใช
นะคะ
่ สวย
เธอไลฟ์สิ
Baustelle เยอะจังนะเนี่ย
ทุกที่แหละ เบื่อเบื่อนะ
ตำรวจมาแล้วมอง
โอ้ยอยู่ทั้งรถแล้วขอยบ่ยานแล้วเจ้
Mega.
ระบายอยู่บ้าน
Vielleicht sitzt ihr gerade einsam im Büro, weil alle anderen krank sind.
เนี่ย โอ้ถนนเนอะ
Oder ihr sitzt einsam im Stall oder auf dem Trecker oder auf dem Im L K W.
โอ้ย ถ้าฉัน ถ่ายได้นะฉันจะไป
eins Live-Hörerin Janine, die sitzt einsam im Homeoffice.
ทำ เรียล
Und ich möchte das nicht, so viel Einsamkeit.
อินสตาแกรม
Deshalb, hallo Janine.
อืม
Hallo Janine, du hast mir geschrieben, dass du dauereinsam bist im Homeoffice.
จาน
Genau. Das kann ja nicht sein, das kann ich ja so nicht lassen. Wo ist denn dein Einsamkeitslevel aktuell so?
ไม่พูดเลยเหรอคุณคุณ
เออ
ไม่พูด
เหรอ
พูดอัดทีหลังก็ได้
เหรอ อ๋อพูดอัดเอาทีหลังมันเก่ง
ทำเป็นเหรอเมื่อกี้ยังบอกอยู่ว่าทำไม่เป็น นี่ไงสวยนี่นี่
นั่นป่าฝั่งนั้นน่าจะสวย อากาศดีเป็นใจเนาะ
อืม เวลานัดกับเพื่อนพี่คนนี้ทีไรนะจิ้มนะอากาศดีทุกทีเลย
อืม
ยังไม่เคยมีช่วงอากาศไม่ดี
โอ้น่ะแม่น้ำ
ทะเลสาบค่ะอันนี้ ทะเลสาบเฟอร์นาซี นี่ไงจดชื่อไว้สิ
พี่เอพี่เอมะละกอ พี่เอมะละกอหนูสับมาแค่ลูกเดียวนะลูกหนึ่งหนูมาด้วย
อืมจ้าจ้าจ้า
ใบไม้กำลังเหลือง เดี๋ยวมันก็ร่วงแล้วอีกกลางเดือน
อยากกินเลย
แต่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า
แต่ไม่มีข้าวเหนียวเนาะ ใช่ไหม
ไม่มีแล้วเอ้ยตัวเองไม่ได้บอกเรื่องข้าวเหนียว
อืม ไม่ไม่ไม่ดีแล้วล่ะ นี่ไงเธอเห็นไหมเนี่ยมันเป็นถนนที่สวยเขาถึงถึงมีป้ายติดไว้เห็นไหมสีน้ำตาลเนี่ย
อืมอืม
Deutsche Allee Straße
จ้ะ จ้ะ
แนะนำนักท่องเที่ยว หรือแต่ว่าเขามีขนมจีนใช่ไหมล่ะเราก็ทำ
อืม
ไม่รู้เหมือน
เออ
ต้องตำ
กัน
เราก็ทำซั่วก็ได้
ใช่
ทำซั่วพูดถึง ทำทำ
เขาเตรียมขนมจีนไว้ไงเขาบอกเราก็
นม
เส้นขนมจีนมาทำซั่วนะ
เหรอเขาทำเขาเตรียมขนมจีนกินกับอะไร
น้ำยา
น้ำปลามั้ง
น้ำยา
ถามก็แหม
มีขนมจีนมีน้ำยาเขาบอก
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกทำก๋วยเตี๋ยวพี่เอบอกว่า
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
นี่
ทำก๋วยเตี๋ยวไง
เตี๋ยว
มันก็เลยถามว่าต้มนม
เขาบอกว่านีนมีขนมจีนกับก๋วยเตี๋ยว
ไปทำอะไรเยอะแยะ
กินขนมจีนเนี่ยช็อปเปอร์คุณอะเบอร์บึมบึม บึมบึมบึม
แฮมลีก
สวยจังเลย
นู่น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 สวยไหมสวยไหมก็สวยไหม
อยากมีบ้านอยู่แถวนี้บ้านพักตากอากาศแถวนี้ พี่เพชรไม่ฝันเหมือนลุงเหรอ
ฝันอะไรจ๊ะ
ฝันว่าอยากมีบ้านพักตากอากาศ
เขามีแล้วเขาไม่ต้องฝัน
ไม่อยู่อย่างนี้ไหม นาทัวนาทัวอย่างนี้ไหม
ไม่เอาอ่ะไปไหนลำบาก
ยิ่งหนูยิ่งลำบากนะ
พออยู่จริงๆแล้วก็เบื่อ เห็นอย่างนี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
บ้าน บ้านพักตากอากาศค่ะไม่ได้บ้าน
อ๋อเฟเรียนหักโมหนงเออซื้อไว้สักหลังนะ
อย่านะ ไม่แน่นะฝันอาจจะเป็นจริงนะ
อืม
ไม่แน่นะพระเจ้า
ก็ทาปากเร็วไอ้มอง แต่งหน้าแต่งตาแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวเจอแล้ว
ช่วยไปแล้วหนึ่งราย ช่วยไปแล้วหนึ่งรายเพราะกลัวแต่ตำรวจทิ้ง ไม่งั้นก็ได้ขี่ chopper ไปกับเขา
มีนายนั่งเรือยอชต์เนี่ยเรือยอชต์
ไม่ขี่ อืม
อืม
มัน
นี่เราก็ว่าเมื่อเช้าเราก็แต่งหน้ามาอยู่นะทำไมมัน ไม่เห็น
มุดป่ารอบเดียวมันก็
ที่ถ่ายรูปออกออกมามันไม่เห็นนี่เลย โอ้ยสวยสวยสวยตรงนี้เดี๋ยวถ้าตอนมัน ผลัดใบมากกว่านี้แล้วอือหือ เดี๋ยวอาจจะได้มาทำงานแถวนี้อีก
ถ้าไม่มีเพื่อนนั่งรถก็บอกนะจ้า หมดแล้ว
นี่ไงฉันก็ชวนคุณเพนนะคุณเพนเขาไม่ไม่ไม่ทุกทีอะบอกมันไปกับฉันไหม่ล่ะ
พี่เพียรเขาชวนงวด